สวัสดีค่ะ วันนี้จะพาทุกคนมาทำขนมมันม่วงนะคะ เหนียวนุ่มหนุบหนึบอร่อยแบบนี้นะคะ ไปดูส่วนผสมและวิธีทำกันเลยค่ะ อันดับแรกนะคะ เราก็จะใช้มันม่วงนะคะ ต้มสุกแบบนี้นะคะ 200 กรัมค่ะ เราก็จะบี้มันให้ละเอียดนะคะ เย็นจะใช้มือนะคะ วันนี้ยังไม่ใส่ถุงมือนะคะ เพราะว่าเราทำกินเองค่ะ ถ้าใครทำขายก็ควรที่จะใส่ถุงมือนะคะ นี่ค่ะ เราก็บี้ให้มันละเอียดเลยค่ะ ค่ะ หลังจากที่เราบี้มันละเอียดเสร็จแล้วนะคะ เราก็ใส่แป้งข้าวเหนียวนะคะ 200 กรัมค่ะ จากนั้นเราก็จะคลุกเคล้าแป้งและมันให้เข้ากันนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็ใส่แป้งมันนะคะ 3 ช้อนโต๊ะค่ะ นี่ค่ะ จากนั้นก็ตามด้วยน้ำตาลทรายนะคะ 250 กรัมค่ะ แล้วก็เกลือนะคะ 1 ช้อนชาค่ะ เราก็จะคลุกเคล้าให้เข้ากันก่อนนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะใส่น้ำกะทินะคะ 50 กรัมค่ะ ใส่ลงไปเลยนะคะ จากนั้นเราก็จะนวดแป้งนะคะ นวดให้เป็นเนื้อเดียวกันเลยนะคะ ค่ะ หลังจากที่เรานวดแป้งได้ที่แล้วนะคะ เนื้อเขาก็จะซุยประมาณนี้นะคะ ไม่เหลวจนเกินไปนะคะ ปั้นได้ค่ะ จากนั้นเราก็จะนำไปห่อกันค่ะ เราก็จะนำมาห่อนะคะ เราก็จะปั้นเป็นแบนๆแบบนี้นะคะ จากนั้นเราก็นำใบตองมาห่อนะคะ เย็นจะใช้ใบตองแค่ชั้นเดียวนะคะ แบบนี้ค่ะ เราจะห่อง่ายๆนะคะ วิธีนี้ ก็คือพับใบตองเข้าหากันแบบนี้นะคะ จากนั้นก็พับหัวพับท้ายค่ะ ค่ะ แบบนี้ก็เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะนำไปใส่ซึ้งนึ่งนะคะ นี่ค่ะ หลังจากที่เราห่อเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะนำไปนึ่งกันค่ะ เราก็จะนำมานึ่งนะคะ ใช้ไฟปานกลางค่ะ นึ่งประมาณ 50 นาทีนะคะ ค่ะ ก็ผ่านไป 50 นาทีแล้วนะคะ ขนมของเราก็สุกดีแล้วค่ะ จากนั้นเราก็ปิดไฟลงได้เลยค่ะ เราก็จะมาแกะขนมดูเนื้อข้างในเขานะคะ นี่ค่ะ สีสวยมากเลยค่ะ รับประกันว่าอร่อยมากนะคะ เป็นเมนูกินเล่นนะคะ ทำที่บ้านง่ายๆค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เย็นด้วยนะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ